สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับครูก้าวนะครับ วันนี้ครูก้าวจะมาสอนนะครับ วิชาหน้าที่พลเมืองนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาอยู่กันนะครับ ในเรื่องของความเป็นพลเมืองดีนะครับ ในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะครับ ก่อนที่จะเข้าเรื่องนะครับ ขอถามก่อนว่าเราเนี่ยนะครับสามารถปฏิบัติตนเป็นพลเมืองดีได้โดยวิธีใดได้บ้างนักเรียน อ่า โดยวิธีใดได้บ้างครับ อ่า เยี่ยมมากนะครับ เอาง่ายๆเลย ก็คือการปฏิบัติตามนะครับกฎระเบียบหรือปฏิบัติตามกฎหมายก็ได้นะครับ เห็นไหมว่าอ่ามันง่ายมากเลยใช่ไหมครับ โอเคนะ ทีนี้นะครับถัดมาเนี่ยนะครับ การปฏิบัติตนนะครับ เป็นพลเมืองดีตามวิถีประชาธิปไตยนะครับ ก็อันแรกนะครับ ข้อแรกเขาบอกว่าการมีส่วนร่วมในกิจกรรมของสังคมนะครับอ่ะมีส่วนร่วมในกิจกรรมอะไรบ้างนะครับ เลือกตั้งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเลือกตั้งท้องถิ่นนะครับ หรือการเลือกตั้งคณะกรรมการนักเรียน ประธานคณะกรรมการนักเรียน ถัดมาจะเป็นนะครับ การสืบสานประเพณีวัฒนธรรมนะครับ แล้วก็ถัดมาจะเป็นการดูแลรักษาสาธารณสมบัตินะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ การมีส่วนร่วมนะครับในการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ ในแหล่งที่เป็นชุมชนของเรานะครับ เราก็ควรที่จะร่วมด้วยช่วยกันนะครับ อันนี้ก็ครูขอฝากเอาไว้ด้วยนะครับ อันนี้สำคัญนะเราเรียกได้ว่าจำเป็นนะครับ ที่จะต้องร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ในการรักษาสิ่งแวดล้อมนะครับ ในสถานที่ที่มันเป็นสถานที่ที่เป็นส่วนรวมนะครับ หรือว่าสวนสาธารณะนะครับ ที่มีคนนะครับ ส่วนใหญ่เข้าไปใช้นะครับ ประโยชน์เราก็ต้องร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ในการรักษาความสะอาดนะครับ ให้มันน่าอยู่น่าใช้นะนักเรียนนะ ถัดมานะครับ ผลนะผลดีจากการมีส่วนร่วมนะครับ ในกิจกรรมของสังคมอ่ะผลดีมีอะไรบ้างนักเรียนนะครับ เขาบอกว่านะครับ ผลดีต่อตนเองนะ เกิดความภาคภูมิใจในตนเองนะครับ เออ เราก็มีความสามารถจะช่วยเหลือเพื่อนได้เหมือนกัน เออ นะครับ ลองดูนะ ลองฝึกดู แต่ห้ามให้ตัวเองลำบากนะจ๊ะ อันนี้สำคัญ หรือว่าจะเป็นนะครับ ได้รับการยอมรับจากคนในสังคมนะครับ อ่าเป็นที่ยอมรับเลยนะครับหรือได้เพื่อนเพิ่มนะครับอันนี้ง่ายๆเลย ทีนี้ผลต่อสังคมนักเรียนนะครับผลต่อสังคมเนี่ย ก็ก่อให้เกิดความรักนะความสามัคคี ในชุมชนนะครับสังคม มีความก้าวหน้านะครับ ไม่ในทุกๆด้านนะแล้วก็สังคมเนี่ยเกิดความสุขนะครับ ทีนี้ถัดมานะครับจะเป็นในเรื่องของการตัดสินใจโดยใช้เหตุผลนะ ในเรื่องนี้นะครับถามว่าเราต้องคำนึงถึงอะไรบ้าง คำนึงถึงนะครับประโยชน์ส่วนรวม คำนึงถึงสิทธิ์อันชอบธรรมของผู้อื่นนะครับแล้วก็คำนึงถึงความยุติธรรม อันนี้สำคัญนะครับ ทีนี้นะครับขั้นตอนของการปฏิบัติตนที่แสดงนะถึงการตัดสินใจ โดยนะครับโดยใช้เหตุผลนะครับ เขาบอกว่าขั้นแรกเนี่ย นะครับเราจะต้องกำหนดปัญหาอ่า นะครับ ถัดมานะครับก็วิเคราะห์ถึงสาเหตุ นะแล้วทำยังไงอีก หาแนวทางนะครับในการแก้ไข นะครับ เลือกวิธีที่มันดีที่สุด นะ สำหรับเรานะครับวิธีไหนที่มันดีที่สุดแล้ว กำหนดแนวทางปฏิบัตินะครับ ปฏิบัติตามแผนที่กำหนดไว้และสุดท้ายอันนี้ก็สำคัญไม่แพ้กันนะครับมันเป็นการ ประเมินนะครับมันเป็นการติดตามแล้วก็ประเมินผลนะครับซึ่งอันเนี้ย สำคัญนะ สำคัญนะครับทีนี้นะครับเดี๋ยวขอสรุปเลยแล้วกันนะครับสำหรับในวันนี้เนี่ยนะครับ การตัดสินใจโดยใช้เหตุผลคำนึงถึงอะไรบ้าง ประโยชน์ส่วนรวมนะอันนี้สำคัญนะประโยชน์ส่วนรวมนะครับ สิทธิ์อันชอบธรรมของผู้อื่นอ่าอันนี้คือเคารพกฎหมายนะง่ายๆนะครับเราทุกคนทำได้อยู่แล้ว แล้วก็คำนึงถึงความยุติธรรม นะครับโอเค นะครับก็เดี๋ยวการบ้านเนี่ยนะครับครูก็ จะใส่เอาไว้ใน Google Classroom นะครับนักเรียนก็ จะได้เรียกได้ว่าทำได้สะดวกทำได้ง่ายติดตามคะแนนได้ด้วยนะครับ สำหรับนะครับช่วงนี้โควิดมันก็ยังระบาดอยู่ใช่ไหมนักเรียนนะครับก็อยากให้นักเรียนรักษาสุขภาพนะครับให้ห่างไกลจากโควิดนะครับ สำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับ